ตรงนี้ก็คืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะขึ้น ม่อนแจ่มสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศแห่งหนึ่งของ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ผมเดินทางมาจากเชียงใหม่ครับ ก็มาที่แม่ริม แล้วก็จะมุ่งหน้าขึ้น
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหก
ไปพักผ่อนนอน สักหน่อยที่ ม่อนแจ่มของแม่ริม ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนอีกแห่งหนึ่ง ตรงนี้รถกำลังวิ่งอยู่นี่ก็อยู่ในตลาดแม่ริมนะครับ ตลาดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยข้างหน้านี่ครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหก
เลี้ยวขวาข้างหน้านี่ก็จะขึ้นม่อนแจ่ม นะครับจะขึ้นม่อนแจ่ม แล้วก็ระยะทางขึ้นม่อนแจ่มจากแม่ริมนี่ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กิโลนี่ครับ ถ้ามาจากเชียงใหม่ก็ดูปั๊มปตท.ทางขวามือเมื่อเห็นปั๊มก็เตรียม เลี้ยวซ้ายเลยครับ ถ้ามาจากเชียงใหม่ก็เตรียมเลี้ยวซ้าย ขึ้นเลย ม่อนแจ่มครับ ก็เป็นสถานที่ น่าท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ควรไปพักผ่อนและควรไปดูนะครับ นี่ก็คือเส้นทางนะครับ นี่ก็คือเส้นทาง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหกอีกสิบสี่กิโลเมตร
ขึ้นม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ สถานที่พักผ่อนอีกที่หนึ่ง อำเภอแม่ริมเชียงใหม่เนี่ยตอนกลางวันก็โอ้ยร้อนครับร้อนมากอากาศก็ ร้อน ถือว่าร้อน แต่ตอนกลางคืนเนี่ยหนาว นะครับหนาว ก็จะไป สูดโอโซนไปรับลมหนาวบน ม่อนแจ่ม นะครับ ว่าจะเป็นยังไงในนี้ก็คือเส้นทางขึ้นม่อนแจ่มนะครับระยะทางประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กิโล วิ่งไปเรื่อยๆครับผม วิ่งไปเรื่อยๆผมก็จะให้ท่านดูเส้นทางไปเรื่อยๆเพื่อจะขึ้นสู่ที่หมายครับ นี่ก็เส้นทางนะครับขึ้นไปที่ม่อนแจ่ม ถ้าท่านมามาถึงเชียงใหม่ก็ตั้ง จี พี เอส มาที่อำเภอแม่ริมนะครับ ถ้าแม่ริมก็ตั้ง จี พี เอส ม่อนแจ่ม ขึ้นม่อนแจ่มซึ่งขึ้นม่อนแจ่มก็เส้นทางไปอำเภอสะเมิงครับ ไปอำเภอสะเมิงจากแม่ริมก็ประมาณสักยี่สิบแปดถึงสามสิบกิโล ก็จะ ออกจากแม่ริม ก็จะถึงม่อนแจ่มก่อนครับ ก็ประมาณยี่สิบสองกิโลก็ถึงม่อนแจ่มแล้ว ต่อจากนั้นก็เข้าสะเมิงครับ สะเมิงก็เป็นอำเภอในหุบเขาของจังหวัดเชียงใหม่ครับ จากแม่ริมขึ้นมา ถึงม่อนม่อนแจ่มก็เป็นถนนหนทางแบบนี้แหละครับ ก็ ถ้าถามผมก็น่ามาน่าเที่ยวเหมือนกันครับ ออกจากแม่ริมมานะครับก็จะมาถึงทาง แยกนะครับเราก็เลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวา ก็ ตามแยกมันก็มีหรอกครับ มี เอ่อถ้ามา จี พี เอส กับ จี พี เอส บอกอยู่หรอก นี่ก็คือ ทางขึ้นม่อนแจ่มนะครับ ท่านคงจะมองเห็นเนี่ยสันภูไกลๆนู่นนะครับเห็นไหม เห็นโดมขาวๆไหมครับ อยู่บนสันภูสูงๆหน่อย นะครับ ผมก็จะขึ้นไปทางนั้นแหละครับ สถานที่พักผ่อนก็ไม่แตกต่างจากภูทับเบิก เขาค้อเพชรบูรณ์เท่าไหร่ละครับ นี่ก็คือเส้นทางนะครับเส้นทางขึ้น ไปม่อนแจ่ม ไปชม ความงาม บนนั้นจะเป็นลักษณะยังไง เมื่อมาถึง ม่อนแจ่มแล้วก็ ขับรถขึ้น บนภูอีกนะครับระยะทางก็ประมาณ หกเจ็ด กิโล นะครับ หกเจ็ด กิโล ก็จะขึ้นสู่ยอดเขาที่มีบ้านพัก มีโดมพักนะครับเพื่อสูดบรรยากาศบน นั้นนะครับ แต่ตัวข้างล่างนี่ก็เจริญพอสมควรนะครับตัวม่อนแจ่มก่อนจะถึงก่อนจะขึ้นมา บนสัน ภู ของที่พักเพื่อรับลมหนาวๆนี่ครับ ทางขึ้นก็คดเคี้ยว หน่อยนึงครับ พอไปได้ นะครับพอไปได้ เพื่อขึ้นชม ขึ้นนอนขึ้นพักผ่อนครับผม ก็เป็น location ที่จะขึ้นไปที่ม่อนแจ่ม อ่า เพื่อที่จะขึ้นไปพักผ่อนนะครับ ก็ดู ภาพ แบบผมซูมนะครับนี่แหละผมก็จะขับรถขึ้นไปที่ปีนขึ้นมาเนี่ยก็จะไปตรงจุดนี้แหละครับ จะไปตรงจุดนี้ เพื่อจะไปนอนพักผ่อน ที่ม่อนแจ่มนะครับ ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ห่างจากแม่ริมก็ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลนะครับก็ปีนภูปีนผาขึ้นมา เพื่อที่ขึ้นชมนะครับ ก็มาเที่ยวครับมาพักผ่อน เพื่อ พักผ่อนร่างกายหรือเที่ยวชมไปเรื่อยๆครับ มีสิ่งดีๆก็อัดคลิปส่งมาให้ท่านดู นะครับก็ นี่ก็คือม่อนแจ่มอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ มาเที่ยวเถอะครับ นี่แหละครับม่อนแจ่ม นะครับ ว่า น่ามาเที่ยว ไหมครับ นี่ก็ขึ้นสู่ดูโดมนะครับดูโดมที่พัก นะครับ ที่ผมถ่ายมาภาพเมื่อกี้เนี่ยครับที่ถ่ายขึ้นมาสูงๆนะครับ ก็อยู่จุดนี้นะครับคือตรงจุดนี้ ครับคือภาพตรงจุดนี้ ก็มาถึงที่พักแล้วครับก็มาถาม เจ้าของนี่แหละ เนี่ยกระโดมที่ท่านเห็นนี่แหละเนี่ยเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยสองพันครับถ้าไม่รับอาหารเช้าก็ พันแปด ก็ก็ดูแล้วก็น่าสนราคาอยู่ครับน่าสนราคาเนี่ยดูที่ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ นะครับก็จะชมพระอาทิตย์ขึ้นนี่แหละคือม่อนแจ่ม ของอำเภอ แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ สองพัน บาทไม่รับอาหารเช้าพันแปด นะครับ ก็นอนสักคืนหนึ่ง นะครับนอนสักคืนหนึ่ง ก็โอ้ ก็ดูบรรยากาศนะครับดูการปลูกต้นหมอกต้นไม้ก็ น่าดูครับนี่แหละครับท่านคงเห็นนะครับ สองพัน ต่อหนึ่งคืนครับผม นี่ก็คือถนนปีนขึ้นนะครับ ก็เป็นถนนที่จะปีนขึ้นนะครับไปสูงๆนั่นแหละ ก็เหมือนขึ้นกับภูทับเบิกนั่นแหละครับ เหมือนกันไม่ต่างกันหรอก กับขึ้นภูทับเบิกอ่ะ ก็ เป็นสถานที่น่าเที่ยวน่าพักผ่อนเหมือนกัน นะครับ ดูครับ เส้นทาง ก็ดูมุม ด้านนี้นะครับ ทางด้าน ดูมุมทางด้านตะวันออกนะครับเนี่ย ดูเป็นยังไง ครับ ขึ้นมาทางนี้ก็โอ้ น่าเที่ยว นะครับ น่าเที่ยวน่าชมน่าอยู่ นะครับ ก็ มาเลยครับเดี๋ยวนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสาม บ่ายสามสิบนาทีนะครับ อากาศเย็นมาก ครับ อากาศเย็นมากอากาศเย็นจริงๆครับผม อากาศเย็นมากอากาศเย็นจริงๆอ่ะ ก็น่าเที่ยว นะครับ น่าเที่ยวน่าชม ดูสิครับ พื้นที่ ตามไร่ตามเต็นท์ ก็ นะครับ เลี้ยวเข้าไปแล้วก็ ดูครับผม นี่ก็มาถึงที่พักแล้วครับ มาถึงที่พักม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ก็ มาดูสถานที่เข้าพัก ลบรับลมหนาวตอนเช้าๆและตอนเย็นๆในพื้นที่ นะครับ ว่าเป็นยังไงทุกคนใฝ่ฝัน อยากมาเที่ยว นะครับอยากมาเที่ยว ก็ น่าเที่ยวครับน่าเที่ยวน่านอน มานอนเพื่อพักผ่อนนะครับพักผ่อน ชมวิวสวยๆงามๆนะครับ ที่ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ก็ น่าเที่ยวครับน่าเที่ยว น่าชมเพื่อที่จะดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก นะครับที่ ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนเย็นๆ ก็มาดูนะครับเดี๋ยวก็ผมก็จะพาท่านไปดูพระอาทิตย์ตกดินอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ครับนอนเต็นท์ที่มองเห็นนี่แหละครับเนี่ยมองเห็นเนี่ย หลังละ เจ็ดร้อยบาท ต่อหนึ่งคืนครับผม ก็น่าพักผ่อนนะครับน่าพักผ่อน ตรงนั้นก็ตรงสูงๆก็เป็นวิวทิวทัศน์อันตัวหนึ่ง เพื่อจะโชว์จุดชมวิวนะครับอากาศเย็นๆหนาวๆน่าเที่ยวครับน่าเที่ยวน่านอนน่าพักผ่อน ม่อนแจ่ม เชียงใหม่ นะครับ ก็มาเลยที่อำเภอแม่ริมครับผม ครับน่าสนใจครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่ง ที่ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นสถานที่น่าท่องเที่ยว ตอนนี้ก็ตอนเย็นๆอากาศก็เริ่ม จะหนาวแล้วครับ อากาศเริ่มหนาว ก็แขกก็มาท่องเที่ยวก็เยอะแยะครับ ก็เยอะ เยอะมาก ก็น่าขึ้นมาเที่ยวนะครับขึ้นมาเที่ยวมา ชมที่ม่อนแจ่ม ตรงนี้ นะครับม่อนแจ่มตรงนี้ ก็นี่คือบรรยากาศ ของม่อนแจ่ม ตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆ ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากมาเที่ยวอยากมาพักผ่อน สักครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับ นี่ก็ภาพ มุมไกลๆนะครับ ในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ม่อนแจ่ม แหล่งที่คนอยากมาเที่ยวแหล่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน ที่จะมาเที่ยวสักครั้งหนึ่ง ที่ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นดินแดนอีกแห่งหนึ่งที่จะหาความสุข เล็กๆน้อยๆ ใส่ตัวเองนะครับ ก็ถ้าท่านว่างๆมีโอกาส ก็เดินทางมาท่องเที่ยวเลยครับ เพื่อที่จะ มากินบรรยากาศมาดูดดื่มบรรยากาศณตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็มุมไกลๆนะครับผมก็ซูมให้ท่านดู นะครับมุมไกลๆก็ซูมให้ท่านดู ก็ อีกจุดหนึ่งสามารถขึ้นไปพักผ่อนตรงจุดนั้นได้ ก็ มีกำลังดอกไม้กำลังออกดอกครับผม ดอกไม้กำลังออกดอก น่าชื่นชมครับ น่าเที่ยว ที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ตอนเย็นๆดูบรรยากาศหนาวๆ นะครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศหนึ่ง ที่น่าท่องเที่ยว ที่มา ดูดดื่มบรรยากาศ อันเยือกเย็นหนาวเยือก บนสันภูสูง ที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ขณะนี้พระอาทิตย์กำลัง เริ่ม รับขอบฟ้าลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ทำให้บรรยากาศตรงนี้ก็ กำลัง ตั้งวงนะครับสนทนา ตามภาษานักท่องเที่ยว ก็ น่าชมครับน่าชมพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่สถานที่พักผ่อนของนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะมาโต้ลมหนาว คืนนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาหกโมงเย็นนะครับก็เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้วครับพระอาทิตย์ก็ รับขอบฟ้าแล้ว เริ่มรับขอบฟ้า ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับ สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ชอบบรรยากาศ โรแมนติก จับคู่กันขึ้นมาท่องเที่ยวบนม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิต มาเที่ยวครับ ก็น่าเที่ยวน่าชมครับ บรรยากาศก็ดีมาก ถ้าใครอยากมาก็น่ามาครับตอนหน้าหนาวเนี่ย หรือจะมาช่วงปีใหม่ก็ยังดีครับนักท่องเที่ยวก็เยอะครับ เชิญชวนท่านมาครับเที่ยว นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนกลางคืน ที่ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ดูแสงไฟละลานตาเลยครับ อากาศก็เริ่มหนาวเข้ามาขณะนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนะครับก็แสงไฟระยิบระยับเต็มหุบเขา ม่อนแจ่ม ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นบรรยากาศหนึ่ง ที่ลานกลางเต็นท์ ใต้ข้างล่างนี้นะครับนี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืน ของม่อนแจ่มอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าเช้า ที่ม่อนแจ่ม อำเภอ แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ก็พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ต้อนรับสู่รุ่งอรุณของวันใหม่ ก็บรรยากาศนะครับก็ น่าตื่นตาตื่นใจ นะครับ ก็น่าชมนะครับน่าชมน่าดู ก็ คอยดูไปเรื่อยๆครับผมพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ก็ดูนะครับนี่ก็คือช่องเขาที่พระอาทิตย์จะขึ้น สวยงามมากครับ นี่ก็ตอนเช้าๆประมาณ หกโมงยี่สิบนาที ที่ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ตอนเช้าๆอากาศหนาวมากครับ เก้าองศาวันนี้ ดูบรรยากาศครับ ยังเช้ามืดอยู่เลย หกโมงยี่สิบจะหกโมงครึ่งนะครับ ท้องฟ้าก็ ยังครึ้มอยู่ นะครับ แสงไฟก็ยังจัดจ้าอยู่ เพราะว่าทุกคนก็กำลังหลับไหลอยู่ครับ โดยอากาศเย็น เย็นมากครับ เย็นมาก นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆ ที่ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆลัดยอดเขาขึ้นมา ก็เป็นภาพที่ น่าชมครับ รับอากาศเย็นๆตอนเช้าๆครับผม น่ามาเที่ยวครับ รับลมหนาวตอนเช้า ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงเช้าครับ ที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ก็ พระอาทิตย์ก็ โผล่จากสันเขาขึ้นมาก็ เวลาเจ็ดโมงเช้าครับ หนึ่งชั่วโมงอะ หนึ่งชั่วโมงจากหกโมงเช้ามาถึงเจ็ดโมงเช้าก็หนึ่งชั่วโมงเราถึงจะ สามารถมองเห็นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่ท่านมองเห็นอยู่นี้ ก็เป็นอีกมิติหนึ่ง นะครับ ที่มาดูมาชม ที่ม่อนแจ่ม นะครับ ก็อากาศหนาวนะครับอากาศหนาว พระอาทิตย์เริ่มขึ้นตอนนี้ก็จะ สิบเอ็ดองศาแล้วครับ ตอนนี้ อุณหภูมิ ก็ยังหนาวเย็นอยู่ หนาวเย็นอยู่ พระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ผมก็จะให้ท่านดูยาวๆว่า พระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นมาลักษณะไหนและแบบไหนครับผม นี่ก็พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ พ้นสันเขา ขึ้นมา ก็เป็นภาพที่สวยงามมากครับผม สวยงามมากแล้วก็วันนี้ก็ไม่มีหมอกนะครับไม่มีหมอกท้องฟ้าแจ่มใส แต่ก็หนาวสักหน่อย นะครับ หนาวสักหน่อย ก็ผมจะให้ดู รอบๆนะครับจะให้ดูรอบๆเวลานี้นะครับเวลานี้ ที่ตอนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย ก็นี่ก็ บริเวณรอบๆ สถานที่พัก ของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าพัก นะครับ ตอนเช้าๆบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ทุกอย่างก็จะเงียบเหงานะครับยังอยู่ในภาวะเงียบเหงา สนิทอยู่เพราะว่าทุกคนก็หลับไหลนอน เพราะว่า เมื่อคืนนี้ก็ ทุกคนก็ ตั้งวงสนทนา สัพเพเหระ ชีวิตนักท่องเที่ยว คงจะดึกดื่นเมื่อถึงขณะนี้ก็ พักผ่อนยังไม่ตื่น นะครับยังไม่ตื่น ก็ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นก็คนก็ไม่กี่คนครับล้อมแหลมล้อมแหลมอยู่ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ อีกบรรยากาศหนึ่งพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ สูงขึ้นมานะครับ น่าดูน่าชมนะครับ มาเที่ยว กันนะครับ นี่คือภาพสวยๆอีกมุมหนึ่งของม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นภาพสวยๆเช้าๆสองโมงเช้านะครับ แดดกำลังอ่อนๆอากาศก็เย็นสบายๆ ก็มุมหนึ่งของม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ก็น่าเที่ยวน่าชมนะครับ น่ามาพักผ่อน ก็มาพักผ่อนครับ ชมบรรยากาศ รับลมหนาว เข้าดาวปีใหม่ที่ม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็บรรยากาศ หลังเขา หลังม่อนแจ่มนะครับทางไปอำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ ก็ ตอนเช้าๆครับ แดดแดดกำลังส่องถึงพอดี ก็ น่าชมวิวงามๆ ดอกไม้สวยๆที่ม่อนแจ่มครับ น่ามาเที่ยวครับเชิญชวนมาเที่ยวครับ ก็บรรยากาศดีน่าพักผ่อน ที่พักเยอะแยะครับปัญหาเรื่องโควิดไม่มีครับนะครับมาเที่ยวครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ